สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์ครับผมอยู่กันในช่วงรถเข้าใหม่นะครับผมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้เป็น Honda Accord นะครับผม สองจุดศูนย์ E H E V E L Plus นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็จริงๆก็เหมือนตัว Minor Change แล้วนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับผมมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าสภาพรถเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องก่อนเลยนะครับผมดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผมสังเกตจุดสำคัญเลยนะครับผมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับผมไม่เคยซ่อมไม่เคย overhaul ใดๆทั้งสิ้นจิตจุด remark ต่างๆอะไรอยู่ครบนะครับผมประกันเดิมซีลเดิมนะครับผมไม่เคย ผ่าเครื่อง overhaul นะครับผมรวมถึงเกียร์ด้วยเนาะในเรื่องของ body นะครับผมฝากระโปรงหน้านะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับผมน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆนะครับผมเพลทนะเลขตัวถังอยู่ครบจุด remark ตรงจุดนะครับผม อ่า confirm ได้ว่าด้านหน้าสวยเลยนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับ มาดูการการเก็บงานโดยรอบนะครับผมคันนี้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับผมมาแบบค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมเก็บงานน้อยมากนะครับผมอย่างคันนี้นะครับผมให้ดูก่อนแถบขวา นะครับผมเหลี่ยมสันรูปทรงต่างๆอยู่ในสภาพที่ สวยงามดีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะด้านหน้านะครับ ด้านหน้า แล้วก็แถบซ้ายเห็นไหมฮะ อ่ะ นะครับผมไม่มีบุบคูดไม่มีแผลสดนะครับผมคันนี้เราจะมีการทำสีรอบนอกนะครับในส่วนของการเก็บงานนะครับผมมีเพียงกันชนหน้านะครับผม สาเหตุเกิดจากสะเก็ดหินนะกันชนหน้าฝากระโปรงหน้านะครับ อ่ากันชนหน้าฝากระโปรงหน้าตัวนี้จะทำสีให้นะครับผมด้านหน้าทำสองชิ้นนะครับผมด้านข้างตัวนี้ปล่อยผิวเดิมไว้หมดเลยนะครับปล่อยผิวเดิมไว้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวขัดสีเคลือบเงามาดูดีแล้วแล้วก็จะมี กันชนท้ายนะครับผมที่จะทำสีให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นกันชนท้ายนะครับ อ่านะครับ ก็ นอกนั้นจะไม่ได้ทำสีในเรื่องของสีนะครับผมเอามาดูในเรื่องของภายในกันคันนี้ภายในก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยเลยจริงๆรถคันนี้ต้องชมว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีนะครับผมนี่ เห็นไหมฮะผ้าหลังคาเพดานแผงประตูเบาะต่างๆเห็นไหมครับ หนังเรียบเนียนดีนะครับผมไม่มียับย่นนะครับผมฟองน้ำไม่มีซุดอ่าดูคอนโซลคอนโซลพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมคอนโซลสวยงามเรียบเนียนดีนะครับผมไม่มีรอยขีดข่วนเข้าเนื้อคอนโซลแล้วก็ไม่มีคราบกาวร้อนกาวสองหน้าใดๆไม่มี พวงมาลัยสวยงามดีนะครับผม multifunction ต่างๆนะครับผมไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีเลือนหัวกงหัวเกียร์ สวยงามนะครับผมจะมีเพียงปีกเบาะคนขับนะครับผมเนี่ย ที่ฟองน้ำซุดๆหน่อยต้องต้องเข้าใจว่าเบาะคนขับเป็นเบาะที่ใช้งานเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับผมฟองน้ำจะมียับยะมีซุดบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้ซุดเยอะนะเห็นไหมนิดเดียวนะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะการเสริมฟองน้ำให้ใหม่สวยงามอย่างแน่นอนนะครับผมเอามาดูในเรื่องของ body กันต่อเลยนะครับผมประตูหน้าขวานะครับผม confirm ว่า เดิมๆนะครับผมอาร์คเดิมซีลเดิมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผมประตูหลังขวาเช่นเดียวกันนะครับผมจริงๆแล้วรถคันนี้จัดอยู่ในรถเกรด A นะครับ เกรด A น็อตไม่มีขยับนะครับ อ่าลูกค้าดูไปพร้อมๆกันเลยด้านท้ายฝาท้ายเดิมนะครับ อาร์คร่องน้ำต่างๆเห็นไหมฮะเรียงเม็ดคมชัดนะครับผมนี่ เดิมทั้งหมดเลยนะครับผมเดิมทั้งหมดเลยเนาะอ้าว มาดูแถบซ้ายกันต่อนะครับผม แถบซ้ายในเรื่องของสีก็เรียบร้อยดีอยู่แล้วตัวนี้อย่างที่แจ้งเลยนะครับผมไม่ได้ทำสีตัวนี้ทำแค่กันชนหน้าฝากระโปรงหน้านะครับผมก็กันชนหลังแค่นั้นเองนะครับอ้าวมาดู body หน้าซ้ายนะครับผมเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็ ตะเข็บอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีเช่นเดียวกันนะครับผมรวมถึงบานประตูด้วยนะครับผมก็ ไม่เคยมีแบบว่าเปลี่ยนประตูมาหรือว่าซ่อมทำสีมานะครับผมอ่า confirm ว่าเดิมทั้งหมดเนาะในเรื่องของ body นะครับผมลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นอกจากที่ผมได้พาชมผ่านคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วนะครับผมเรายังมีการแบบว่า ตรวจสภาพนะครับผมสภาพโครงสร้าง body รถยนต์นะครับผมโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับผมอย่างบริษัท Go Inspection นะครับผมซึ่งถ้าใครไม่รู้จักลอง search Google ดูนะครับผมเขาเชี่ยวชาญเรื่องการตรวจ body โครงสร้างหลักนะครับผมมาจากญี่ปุ่นเลยตัวนี้ อ่ามาตรวจรวม สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับผมมีใบ cer ออกมาให้นะครับผมสถาบันการเงินต่างๆไฟแนนซ์ให้การยอมรับเชื่อถือได้นะครับผมเราก็มีใบ cer ตัวนั้นให้ลูกค้าได้ดูเหมือนกันนะครับผมถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับสามารถนำรถไปเช็คศูนย์ได้นะครับผม เรายังมีระบุในสัญญาอีกชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีบริการหลังการขาย warranty นะครับผมเครื่องยนต์เกียร์ปีหรือว่า สองหมื่น โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะลูกค้านะครับควบคุมชิ้นส่วนอะไหล่สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับผมควบคู่กับบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยบริษัทฟิกแมนนั่นเองนะครับผมเอาสำหรับเจ้า Accord คันนี้นะครับ สองจุดศูนย์ E H E V ก็คือไฮบริดนั่นแหละครับผมตัว อี แอล Plus นะครับผมราคาเปิดตัวป้ายแดงก็ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมณปัจจุบันนี้ที่โตโต้คาร์เราขายเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำว่าเป็นราคาก่อนเก็บงานนะครับผมใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด นะครับผมแล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับอ่าหรือถ้าใครมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยยินดีนะครับผมสำหรับกำหนดการแล้วเสร็จของรถคันนี้นะครับผมก็จะอยู่ช่วงวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้แล้วเสร็จอย่างแน่นอนนะครับระหว่างทุกขั้นตอนการผลิตของเราลูกค้าสามารถทำนัดกับฝ่ายขายของเราเข้ามาดูรถได้ทุกขั้นตอนการผลิตเลยครับยินดีครับนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ